กินหมดกินฟรีข้าวมันไก่ 1 กิโล แต่ต้องกินให้หมดก่อน 5 นาทีนะครับ ไอ้ทีแรกก็คิดว่าจะง่ายแค่ 1 กิโลจะเท่าไหร่กันเชียว แต่พอมาเห็นของจริงก็เอาเรื่องเหมือนกันอยู่นะเนี่ย จะกินหมดใน 5 นาทีได้ไหม ไปลุ้นกันเลยครับ
แต่ถ้ากินไม่หมดจานเนี้ย 99 บาทเนอะ
3 2 1 พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ไก่ต้มที่ร้านเขานุ่มกินง่ายดีนะครับ แป๊บแป๊บไก่ก็จะหมดแล้ว มาลุยข้าวกันต่อเลย ร้านที่มา challenge อยู่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในสถานีขนส่งช้างเผือกนะครับ ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่แสนดี อาหาร 1 กิโลอาจจะดูไม่เยอะแต่ปัญหาอยู่ที่เวลา 5 นาทีเนี่ยแหละครับถ้ารีบกินเร็วเกินไปอาจจะจุกได้ครับผม
ครับ ใครจะตามมากินต้องระวังนะ อย่ากินเร็วมากครับ
หมดแล้วเย่ใช้เวลาไป 3 นาที 47 วินาทีนะครับ challenge เนี่ยใครทำสำเร็จเขาจะให้เขียนชื่อขึ้นบอร์ดเป็นที่ระลึกด้วยนะ มีเพื่อนๆทำสำเร็จกันเต็มเลย ใครสนใจ challenge ในเชียงใหม่ก็มาลองกันได้นะครับ กับร้านข้าวมันไก่แสนดี